สวัสดีครับติดตามรับชมข่าวต้นชั่วโมงเวลา สิบหกนาฬิกาครับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเร่งสะสางคดีบุกรุกอุทยานแห่งชาติสิรินาถจังหวัดภูเก็ต นายนิพนธ์โชติบาลอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกล่าวถึงความคืบหน้าการดำเนินการว่าขณะนี้อยู่ในระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานและเอกสารเพื่อยื่นให้กรมที่ดินเพิกถอนเอกสารสิทธิที่เข้าข่ายผิดกฎหมายนอกจากนี้ส่วนของข้าราชการที่เกี่ยวข้องได้แก่สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปงและสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ก็เข้ามาตรวจสอบด้วย ส่วนความคืบหน้าบ้านผางามรีสอร์ทที่อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีขณะนี้อยู่ในขั้นตอนของการตรวจสอบทรัพย์สินและประเมินค่าใช้จ่ายเพื่อรื้อถอนโดยจะฟ้องร้องกรณีค่ารื้อถอนในภายหลังระหว่างนี้เปิดโอกาสให้คู่กรณีต่อสู้คดีครับ กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเปิดศูนย์บริการข้อมูลน้ำเคลื่อนที่ในภาวะฉุกเฉินเพื่อให้บริการข้อมูลน้ำระดับชาติแบบเคลื่อนที่เป็นแห่งแรกในภูมิภาคเอเชียครับ นายพิเชษฐ์ ดุรงคเวโรจน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกล่าวว่าศูนย์บริการข้อมูลน้ำเคลื่อนที่ในภาวะฉุกเฉินที่สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีจัดทำโดยสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำและการเกษตรกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีถือเป็นแห่งแรกและแห่งเดียวในภูมิภาคเอเชียสามารถเคลื่อนย้ายไปยังพื้นที่ต่างๆทั้งบนบกหรือในน้ำใช้การสื่อสารด้วยระบบดาวเทียมสามารถประมวลผลได้ทุกสถานการณ์และให้บริการข้อมูลน้ำอย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังสามารถสำรวจข้อมูลภาคสนามเพิ่มเติมเพื่อให้การประมวลผลมีความแม่นยำมากขึ้นโดยมีชุดสำรวจเคลื่อนที่เร็วทั้งทางบกทางน้ำและทางอากาศประกอบด้วยรถยนต์ขับเคลื่อนสี่ล้อหกคันลุยน้ำสูงได้แปดสิบเซนติเมตรและติดตั้งระบบ Mobile Mapping System เพื่อวัดความสูงของระดับถนนและคันกั้นน้ำนอกจากนี้ยังมีเรือตรวจการอีกหนึ่งลำติดตั้งอุปกรณ์วัดความลึกท้องน้ำด้วยคลื่นเสียงพร้อมระบบ จี พี เอส ประมวลผลอัตโนมัติและเครื่องบินสำรวจอัตโนมัติขนาดเล็กติดตั้งกล้องถ่ายภาพเคลื่อนไหวและภาพนิ่งครับ มาปิดท้ายกันที่ข่าวกีฬาครับสมาคมกีฬากระโดดเชือกแห่งประเทศไทยลงนามความร่วมมือกับสหพันธ์กีฬากระโดดเชือกโลก นายประยุทธ์มหากิจศิรินายกสมาคมกีฬากระโดดเชือกแห่งประเทศไทยและประธานสหพันธ์กระโดดเชือกแห่งเอเชียพร้อมด้วยนายชอนฮามิตันประธานสหพันธ์กีฬากระโดดเชือกโลกร่วมแถลงข่าวลงนามความร่วมมือระหว่างสมาคมกีฬากระโดดเชือกแห่งประเทศไทยและสหพันธ์กีฬากระโดดเชือกแห่งเอเชียกับสหพันธ์กีฬากระโดดเชือกโลกที่โรงแรมคอนราด สำหรับการลงนามในครั้งนี้เพื่อพัฒนากีฬากระโดดเชือกไทยให้ก้าวไปสู่เวทีโลก โดยจะมีการจัดกิจกรรมรณรงค์และเผยแพร่วิธีการเล่นกีฬากระโดดเชือกแบบสากล ให้มีความถูกต้องและปลอดภัยแก่ประชาชนและเยาวชน รวมทั้งส่งนักกีฬาไทยไปแข่งขันในระดับนานาชาติครับ หมดเวลาสำหรับข่าวในช่วงนี้แล้วครับ ช่วงต่อไปติดตามรับชมรายการที่น่าสนใจจากทางสถานีกันต่อ สวัสดีครับ
โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย ขอเชิญชม การถ่ายทอดสดการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเจ็ด ณ เมืองอินชอน ประเทศเกาหลีใต้ สลับหมุนเวียนผ่านทางช่อง สาม ห้า เจ็ด โมเดิร์นไนน์ และ NBT ร่วมส่งพลังใจเชียร์นักกีฬาไทยเป็นเจ้าเหรียญทอง ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กันยายน ถึง สี่ ตุลาคมนี้